สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ พฤหัสพฤหัสที่ ยี่สิบแปด นะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอยปกติเมื่อวานต้องขออภัยครับที่ <laughs> ไม่เอาหนึ่งไปไว้ ไม่เอาหนึ่งตัวรองไปไว้ร้อยเอาศูนย์ไปแทน เมื่อวานก็เลยไม่แตกสามตัวนะครับ เมื่อวานนี้ห้าเด้งบนล่างเจาะศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับ ถ้าเอาหนึ่งไปก็จะแตกสามตัวแน่ เพราะน่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้า อ่า เจ็บใจครับที่ไม่แตกแต่ห้าเด้งบนห้าศูนย์มาทั้งคู่ครับ เมื่อวานห้าศูนย์ศูนย์ เมื่อวานมาทุกตัวหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง ครับลุ้นกันต่อครับ ขอให้เดินต่อแล้วกันหลังจากที่ฮานอยปกติเพิ่งจะเจาะนะครับ สามวันที่ผ่านมาเพิ่งจะเจาะเมื่อวาน เจาะแบบทีเด้งบนล่างไป คือลูดเด้งบนล่างไปนะครับ ก็วันนี้เด้งทุดยังคงเป็นห้าครับ เขายังชนที่ห้าครับ ชนที่ห้า ห้าหกหกห้าเนี่ยได้สุดห้า ลองหกครับ ชอบหกเล่นหก ชอบห้าเล่นห้านะ ส่วนตัวผมว่าโอกาสมาใกล้เคียงกันมากเลย เดี๋ยวเจาะก่อนครับ หนึ่งห้า หกห้า แปดห้า หนึ่งห้าหกห้าแปดห้าครับ ชุดหกครับ ศูนย์หก หนึ่งหก แปดหก อ่าฮะ ศูนย์หกหนึ่งหกแปดหกห้าหกหกห้าศูนย์ มัดศูนย์เข้าไปครับ ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หกห้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์หกหก ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์แปดหก ครับฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นกันครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอให้รับทรัพย์กันทุกท่านครับ สวัสดีครับผม